สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนั้นก็ไปชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk Channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ โอเค เราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเจลีกกันก่อนเลยครับ โชนันเบเมเล่ครับพ่ายกับทางด้านโยโกฮาม่ามารินอสไป0-1 โดย 1 ประตูในนัดนี้นั้นได้ในนาทีที่ 66 ครับ จากทางด้านของไดเซนมาเอดะ จบเกมครับ โชนันเบเมเล่พ่ายให้กับทางด้านโยโกฮาม่ามารินอสไป0-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกา 2 ของเยอรมันกันบ้างครับแวเดอร์เบเมนครับเอาชนะด้านไฮเดนไฮม์ไป3-0 เอสเกเบเกเอานะครับเสมอทางด้านฮัมบูร์กไป1-1 ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของยูเครน FC มาริอุสพอนะครับพ่ายกับทางด้านลูสนะครับไป0-2 ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกของตุรกีคาลูกุมนะครับพ่ายขอประทานอภัยนะครับเอาชนะทางด้านของอิสตันบูลบุริชิกไป3-1 อันตายาสเปอร์ครับพ่ายกับทางด้านของอานันดานะครับเดเมียสเปอร์ไป1-2 ผลฟุตบอลออสเวนคานของสวีเดนเอลส์บอกนะครับเอาชนะทางด้านของโกเทนเบิร์กไป1-0 ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกาของเดนมาร์กโอเดนเซ่ถล่มเอาชนะด้านเวนเลไป6-0 ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของฮอลแลนด์โกนิงเก้นเสมอกับทางด้านทเวนเต้ไป1-1 ผลฟุตบอลเซเรียบีของอิตาลีเลเช่เอาชนะด้านมอนซาไป3-0 ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันโคโลนเอาชนะด้านกอยเทอร์เฟิร์สไป3-1 ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษสโต๊กเอาชนะด้านเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไป1-0 ผลฟุตบอลจูปิเล่โปรลีกของเบลเยียมเมคคาเลนเอาชนะทางด้านสตองดาลีอาร์ตไป3-1 ผลฟุตบอลเซเรียอาของอิตาลีไกยาลีเสมอเวเนเซียไป1-1 ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปนบอนเฟลาดิน่าเสมอกับทางด้านเรียวบายาโดลิดไป2-2 ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนแอตเลติกบินบาวเอาชนะด้านอาราเบสไป1-0 และทางด้านของผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสลองเอาชนะด้านแลงไป2-0 ส่วนใน ผลของฟุตบอลโปรตุเกสนะครับตอนนี้ยังแข่งกันอยู่นะครับเดี๋ยวยังไงถ้าจบแล้วเราจะสรุปให้ใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk Channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ